จะรวยมันต้องทำงานหนักเว้ย คนส่วนใหญ่ยังคิดอย่างนี้ ข้อสำคัญเลยคุณจะต้องปรับ mindset นะครับ ทุกคนจะต้องเลือกใหม่ คนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งสติ แล้วเขาก็พาโลกภายในไม่โอเค เขาไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ พี่ตั้งแต่ลุงมาเจอพี่อ่ะ
ใช่
พี่บอกให้ลุงเลือกตามที่ตัวเองอยากได้ แล้วให้โลกมันปรับตามเรา นี่คือ key ลุงมาเจอพี่อ่ะพี่เลือกอะไร ผมอยากจะรวย แต่ผมอยากจะสบาย รวยแบบที่สบายที่สุด รวยแบบที่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้น นี่ก็เลือกได้นะ
ใช่ใช่
วิชาของโลกคือ กูเลือกก่อนว่ากูอยากได้อะไร
ใช่
เสร็จแล้วให้โลกแม่งปรับตามกู
ใช่
ไม่ใช่กูไปคิดก่อนว่าโลกเขาต้องการอะไรกัน แล้วกูไปตามนั้น
ใช่
ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณอยากได้แบบนั้นก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ไม่ต้องมา เพราะว่ามันเปลี่ยนความเชื่อยากมากเลย แต่ถ้าคุณไม่ตัดสินใจบอกว่าต่อไปนี้กูจะเป็นแบบคนแบบนี้นะ คนแบบอาจารย์บัณฑิต คือกูจะเลือกแบบที่กูอยากได้ เสร็จแล้วให้โลกแม่งปรับตัวตามกู
อืมอืม
คุณ get ไหม
get
ผมต้องการคนแบบนั้น ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้น มานี่ มาเรียนกับผมนี่ แล้วถ้าคุณเลือกแบบนั้นคุณจะได้แบบนั้น วิชาของโลกเนี่ยผมจะให้ 68 ข้อที่คนน่ะรวย หมายความว่าคนรวยมันทำอะไรกัน ถึงได้รวย
อืม
สรุปทั้งหมดเลย 68 อย่าง
อืม
ที่รวยแบบสบาย ถ้าเกิดเป็นออนไลน์นะครับ 14,900โอเคนะ
โอเคเร็วที่สุดและดีที่สุดก็คือว่าคุณโอนตามบัญชีนี้เลยธนาคารกสิกรไทยนะคะ
เขียน
Inspire Music นะ รีบไปที่ Inbox หรือทาง Line @bundit แล้วก็ส่งสลิปเลยจบ อันนี้คือ the best ที่สุด